แต้มสิบหน่วยบน เดินดี หกร้อยสองงวดผ่านมาแล้วนะ ใครที่ดูอยู่ก็สมหวังกันไปนะครับ แต้มงวดที่แล้วเดินต่อนะครับ หลักหน่วยก็เดินต่อ แต่หลักสิบ พลาดนะ หลักสิบพลาด ก็เลยถูกแต่ข้างล่าง วันนี้มาตามต่อแต้มนะครับสำหรับใครที่ อยากจะใช้แต้มไปตัด ดูตามนี้ไปครับ อันนี้ดูย้อนสถิติไปหน่อยครับ บางคนอาจจะเพิ่งมาเจอครั้งแรก ก็จะได้ดูย้อนสถิติ ขอเวลาประมาณสิบนาทีครับ เพื่อจะได้คลิป แล้วก็มีโฆษณา ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเอง และโดยรวมนะครับ ส่วนรวมเข้าใจไหม YouTube ก็ก็ได้ คุณก็ได้ ต่างคนต่างได้กันนะครับ ทำตามไอ้ครบไอ้หมด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ ดูกันไปนะครับ นี่ ถ้าดูไม่ทันก็แคปหน้าจอนะครับ เพราะว่ามันหกร้อยกว่างวด เดี๋ยวให้มันรันให้มันวิ่งไปก่อนครับ เดี๋ยวเราก็ ใกล้ๆสิบนาที เดี๋ยวมา สโลว์ช้าๆลง ตอนนี้ก็ไปถึงว่าสองร้อยกว่าแล้ว กำลังชมอยู่นี่คือแต้มสิบหน่วยบน เดินดีหกร้อยสองงวด จะใช้ได้อีกสักกี่งวด หลักสิบก็ให้ไว้แล้วครับหลักหน่วยก็ให้ไว้แล้ว เลขเด่น ได้หรือยังครับเลขเด่นเลขเคลียร์ อย่าเอาแต่ดูนะครับคอมเมนต์ด้วยว่าขาดอะไร กำลังตามอะไรอยู่ ถ้ามัวแต่นิ่งอาจารย์ก็ลืมอด อดจริงๆนะครับบางทีอาจารย์ลืมไป คุณต้องช่วยตัวเอง หัดพิมพ์ซะบ้าง สมัยนี้ก็ใช้ระบบ พูดแล้วครับไม่ต้องพิมพ์ให้เมื่อยมือแล้ว หัดฉลาดตามเทคโนโลยีด้วยนะครับ ใช้ไมค์นะครับพูดไปเลย ไม่ต้องพิมพ์ให้เมื่อยมือ ต้อง ตามทันเทคโนโลยีนะครับถ้ายังมีชีวิตอยู่นะ มาถึงวันที่สี่ร้อยกว่าแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็น เพิ่งมาเจอก็อาจจะงงนี่คืออะไรนี่คือแต้มสิบหน่วยบนกำลังย้อนสถิติหกร้อยกว่างวดนะครับ ตอนนี้ถึงงวดที่สี่ร้อยกว่าแล้ว แต้ม แต้มสิบหน่วยบนนะครับ ห้าร้อยกว่าแล้วแป๊บเดียวใช่ไหมครับ งวดที่ห้าร้อยห้าสิบแต้มสิบหน่วยบนศูนย์หกเก้าหนึ่งเจ็ด ออกแปดสองก็ศูนย์แต้ม ดูเป็นไหมครับคงไม่ยากนะ งวดที่ห้าร้อยหกสิบสามแต้มสิบหน่วยบนสามหนึ่งศูนย์แปดเก้า ออกศูนย์สาม งวดที่ห้าร้อยเก้าสิบสามเจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่แต้ม ออกห้าสองก็เป็นเจ็ดแต้มถูกต้อง งวดที่ห้าร้อยเก้าสิบแปด แต้ม สิบหน่วยบน หนึ่งสี่สองศูนย์แปด ออก หกห้านะก็ได้หนึ่งแต้ม งวดที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าแต้มสิบหน่วยบนหนึ่งแปดห้าหกสาม หกห้าหก ดู หนึ่งแต้มครับ งวดที่หกร้อย แต้มศูนย์เจ็ดสามห้าหนึ่ง หกหกสี่หก แต้มสิบหน่วย ศูนย์แต้มถูกต้อง งวดที่หกร้อยหนึ่ง แต้มสิบหน่วยบน สองห้าสามหนึ่งเก้า ออกเจ็ดแปดก็ห้าแต้มถูกต้อง แต้มงวด หกร้อยสองเห็นไหมครับกระโดดไปนู่นเลย ออกเก้าหก ห้าแต้มครับเลื่อนไปนู่นเลย ห้าแต้ม งวดที่หกร้อยสามแต้มสิบหน่วยบน หกสามสี่แปดสอง หกสามสี่แปดสองมันเลื่อนไปนะงวดที่แล้วนะ วันนี้อ่ะเดี๋ยวเลื่อนให้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวต่อไปเป็น ศูนย์ นะ อ่าให้ดู เห็นแล้วนะครับ อืมอย่าปากไม่ดีนะครับให้เลขสิบตัวใครก็ให้ได้ นี่คือแต้มสิบหน่วยบน คุณคิดว่าจะมาไหม หก สาม สี่ แปด สอง หรืออาจจะเลื่อนไปเป็นศูนย์ อยากจะเลื่อนให้ดูอีกแต่กลัวพวกปากแมวนะ แต้มสิบหน่วยบนหลักสิบบนได้แล้วหลักหน่วยบนก็ได้แล้ว ทีนี้คุณก็จับคู่กันดูครับ ส่วนเลขล่างก็ได้แล้ว จับคู่กันเลยครับ แต้มก็ได้แล้วนะแต้มล่างใช่ไหมครับ หลักหน่วยได้หรือยัง ได้แล้วใช่ไหมครับเห็นเงียบกันไปไม่ค่อยมีคอมเมนต์ นี่คือแต้มสิบหน่วยบน จับคู่ได้เลยครับ ถ้าชอบแต้มนะ ถ้าไม่อยากเสี่ยงกับแต้มก็ให้จับสิบหน่วย อาจารย์ให้ไว้แล้วครับ หลักหน่วยบนนะหัดขอบคุณซะบ้าง กดไลค์ คือขอบคุณ การพิมพ์คอมเมนต์ด้วยปากก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาพิมพ์ไม่เมื่อยมือ ไม่ต้องมาบ่นว่าตาไม่ดี มีปากเปล่งออกเป็นเสียงก็ได้แล้วครับ แต้มสิบหน่วยบน หก แต้ม สาม แต้ม สี่ แต้ม แปด แต้ม สอง แต้ม หรือจะเลื่อนไปเป็นศูนย์แต้มพรุ่งนี้สอบนะครับทุกคนโชคดีครับ